สวัสดีครับ มาพบกับหน่อยคนโกอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้หน่อยคนโกเสนอเมนู เบิ่งน้ำยา น้ำยา น้ำยา น้ำยาแซ่บครับผม กินแล้วต้องติดใจครับผม ต้องซื้อมากินอีกครับผม อันนี้ตาหน่อยซื้อขนมจีนมาครับผม ใส่พริกผงจักหน่อย มา นี่ครับผม ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่ 10 บาท 10 บาทครับผม ได้หลายบ่ มันอันนี้น้อยซื่อเด้พี่น้อง แต่ว่ามันได้หลายเด้ เห็นบ่นี่ แต่ว่าบ่กินครับมื้อนี้ครับ
บ่กินจั่งใด ไปเก็บผักอยู่
เพิ่นบ่อยากแหมพี่น้อง เพิ่นก็เลยบ่กินครับ
สัวคนบ่อยาก
เมื่อกี้พาแพรวาไปสมัครเรียนมาครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
เพราะว่าโรงเรียนสิเปิดใหม่ แพรวาสิ
ไปเรียน ไปเรียน
เพิ่นอยากเรียนเพิ่มความรู้เพิ่มเติมแหม เพราะว่า แต่ว่าเพิ่น ผอ.เพิ่นสิรับหรือบ่รับ เพราะว่าอายุเพิ่นก็หลายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ผอ.โทรมาได้ว่างั้น
โอ้ ผอ.โทรมาบ่ ว่าน่ะ ผอ.โทรมาว่าอายุหลายแล้ว
ไปสมัครเรียนให้นี่นี่
อ๋อ ผอ.โทรมาว่า นี่นี่บ่ทันถึง 4 ปี
<laughs> นี่บ่ทันได้ฮอด 4 ปี
ถ้าสิฮอดกุมภา
พฤษภา
พฤษภา
เพิ่นว่า ถ้าเปิดโรงเรียน เพิ่นก็
สิครบพอดี อีก แต่ว่า
3 มื้อ
อีก 3 มื้อ
เพิ่นก็เลยว่า เดี๋ยวครูตรวจสอบเบิ่งก่อน
โอ้ย ได้อีก 3 มื้อก็ให้ลูกข่อยเถอะ
ขนาดโรงเรียนมัน ศูนย์เด็กเล็กนี่เพิ่นยังปัดให้เนาะ ให้จบ <laughs> โอ้ น้ำลายก็ลง
เพิ่นบ่ทันถึง 4 ปี เป็นได้ที่ตรวจบ่พี่น้อง
ศูนย์เด็กเล็กเพิ่นยังปัดขึ้นให้ ให้จบ
บ่แม่น การเข้าเรียนตามเกณฑ์สั้น เขาเจ้าคือปัดวันที่
วันที่
16 พฤษภา แล้วก็ โอ้ 15 บ่
15 พฤษภา นี่ขึ้นมา คือได้อยู่อีก ป.หนึ่ง แล้วก็จาก 16 พฤษภาลงไปก็คือได้อยู่อีก ป.หนึ่งซี้แหม
เจ้าบ่เอาตีนมาแม่
บ่ค่ะ มื้อนี้ครูเพิ่นก็เลยว่า นี่ๆ เหลืออีก 3 มื้อหนึ่ง เพราะว่าโรงเรียนเปิดวันที่ 16 นี่ๆ เหลืออีก 3 มื้อหนึ่ง เพิ่นก็เลยว่า
ก็เลยสิบ่ได้ขึ้น ก็เลยสิบ่ได้ทันหมู่
ครูเลยว่า เดี๋ยวครูเบิ่งก่อน ครูเบิ่งก่อนว่า เพิ่นประชุมกันก่อน เพิ่นปรึกษากันก่อนว่า พอปัดให้ได้บ่
สิเข้าสู่ระบบ
สิได้เข้าสู่ระบบแหม เพิ่นสิได้ขึ้นอนุบาล 2 แล้วเด้ หลานพี่น้องน่ะ
แม่นบ่
อนุบาล 2
อนุบาล 1 บ่ได้ขึ้นบ่
อนุบาล 1 อยู่ศูนย์เด็กเล็ก
อ๋อ
ก็คือเข้าเตรียมแล้ว
เตรียม
ไปหั้นก็คือมีอนุบาล 2 อนุบาล 3 อนุบาล 3 นี่ก็คือสิบ่ได้นอน บ่ได้นอนก็
เตรียมตัวเข้า ป.1
เตรียมตัวเข้า ป.1 เร็วเนาะพี่น้อง พี่น้องว่าบ่ ตั้งแต่พี่น้องอยู่นำกันมา จะตั้งแต่เนเน่อยู่ในท้อง จนว่าตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เร็วมาก เพียยังบ่อยากให้ลูกใหญ่เลย
ไปสมัครกะ คุณครูก็แนะนำดีมากเลย
คุณครูเพิ่นเว้าดีดี จักครูไสสิเว้าให้ล่ะเนาะ ครูเพิ่นเว้าม่วน เว้าดี เพิ่นก็แนะนำว่ามื้อใด เดี๋ยว ผอ.เพิ่นโทรหา เดี๋ยวถ้ามีหยังก็เบิ่งในอัน
เว็บไซต์ของโรงเรียน
ของโรงเรียน แล้วก็เดี๋ยวถ้าใกล้ๆ มื้อสิปฐมนิเทศ หรือว่าสิเปิดโรงเรียน เพิ่นก็สินัดไปปฐมนิเทศ รับเครื่องเรียน ให้ผู้ปกครองมาซื้อชุดซื้อหยังจั่งซี้แหละพี่น้อง
แนะแนว เพราะว่าเขาเป็นเด็กใหม่ เพิ่นก็เนาะ ว่าต้องเฮ็ดจั่งใด เวลาเลิก เวลาเข้าเรียนจั่งใด แนะนำสถานที่เข้าห้องนุ่งห้องน้ำ
แม่ตื่นเต้นหลายกว่าลูก แต่ว่าครูโรงเรียนนี่เล่นกับเด็กน้อยดีๆ เนาะ เว้ากับเด็ก เวลาพักเที่ยงพักเบรกใช่ไหม เพิ่นมานั่งอันนั้นกับเด็กน้อยนะ
อ๋อ คุณครูเขาต้อง ความเป็นครู วิชาชีพเขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าสิไปไสมาไส สิเอิ้นครูบาอาจารย์ สิสวัสดีครูบาอาจารย์บ่ แม่นบ่ล่ะ ถึงเพิ่นเกษียณอายุก็เป็นครู เขาเอิ้นว่า ลูกศิษย์คิดล้างครู ทำอะไรก็ไม่เจริญ ครูก็เปรียบเสมือนพ่อคนที่สอง แม่คนที่สอง คอยประสาทประเสริฐวิชา ประสาทประสิทธิ์วิชาให้
พ่อแม่เป็นครูคนแรก
ผู้ใดไปวัดรอยตีนกับคุณครูกับพ่อแม่นี่ก็คือ
บาปอยู่เด้ แต่ว่าครู อัน ครูคนเมืองนึงนี่เพิ่นเอิ้นอาจารย์แม่เนาะแม่อิหยังก็ แม่ครู
แม่ครูเขาเจ้าก็เอิ้นแม่ครูมา
อืม เลาใจดีเนาะเลาแบบเลาเว้าแบบ บ่ เว้านิ่มๆแหมเนาะ
เด็กน้อยก็ <coughs> เอิ้นแม่ครู แม่ครูพ่อครู
เลาเว้าแบบนิ่มๆ
คำว่าครู มีอะไรก็อยากถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ มีวิชา ก็อยากถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ ผู้ใดเบิ่งหนังจีนน่ะสิรู้ คำว่าครูอาจารย์ อาจารย์สิบ่คิดทำลายลูกศิษย์ ลูกศิษย์น่ะสิคิดทำลายอาจารย์ อยากเป็นหนึ่ง
เว้าเรื่องไปสมัครเรียนอยู่ดีๆไปฮอดหนังจีนแล้ว
สะบัดแตก เป็นบ้า เปิดพัดลมมาเปิดได้ไหมบอกกับพี่น้อง อันนี้บ่ได้ใส่ไม้นะพี่น้อง ไม้ตัวไหนสด กราบขอโทษหลายๆครับผม
มามื้อเดียวไมค์ตายอะ
ตายเลยช็อตแห้ง บ่ผ่านเด้อ
ไผ
ไม่วะ ไปได้มือเดียวตาย ขอรอ
ไปบ้านเก่าเลย
ไปละสิ
ปานนั้นล่ะอยากอวด
ดีต่อบ่คุยใส่พี่น้อง คือมา 3,500
เรามาดูการเติบโตของเนเน่ไปด้วยกัน
ลูกข้อยมักไปโรงเรียนเด้พี่น้อง
แม่น
หรือเพิ่นตอนน้อยเฮาก็อาจสิบ่รู้นะ
ไปโรงเรียนเนเน่ สิ่งแรกที่เนเน่จะทำคือ แม่จ๋าอาบน้ำแปรงฟันให้หนูหน่อย
แล้วกินข้าว บางครั้งก็กินข้าวก่อน บางครั้งก็กินข้าวหลัง <coughs> เอ้า ทำไมมันไอวะพี่น้อง โล่งไปอีกหนึ่งเปราะ สมัครโรงเรียนให้ลูกได้แล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าเนเน่จะ
ผ่านเกณฑ์บ่
อีก 3 วันเนาะ ถ้าคุณครูเขาจะพิจารณาให้ ได้ไหม แต่ถ้าไม่ได้ก็ไปเรียนคือเก่าแม่นบ่
เรียนคือเก่า แต่ว่าเพียงแต่สิบ่ได้ สิได้อยู่อันเด็กเล็ก สิบ่ได้ขึ้นเป็น ป.2 อนุบาล 2 จั่งซี้แหม สิบ่ได้เข้าในระบบนะ แต่ว่าเพิ่นว่า 3 มื้อหนึ่งน่าสิปัดได้อยู่
เรามารอลุ้นกัน
ขนาดศูนย์เด็กเล็กยังปัดให้เนาะ โอ้ แซ่บ
เอาอีกดิ
ทุกๆ การเติบโตของลูก ก็มีพ่อแม่นี่ละ ที่คอยเฝ้าเบิ่งอยู่เนาะพี่น้อง กับพี่กับน้องเฮาละ ว่าเพิ่นสิเติบโตไปทางใด ว่าเพิ่นสิฉลาดบ่ ว่าเพิ่นสิ ถึงบ่ฉลาดก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ขอแค่เพิ่นไปนำนี่ได้รอด บ่ตกก็พอ
พี่น้องอาจสงสัยว่าตาหน่อยใส่แว่นสายตาหรือแว่นอะไร อันนี้เป็นแว่นสายตานะครับ ตัดมาจากห้างท็อป
ท็อปหยัง ท็อปแท็บ
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
เพิ่นบ่ให้วางถ้วยเรียงกัน
เย่ เลนใช้ ระบบการวัดสายตา เขาบอกว่าวัดสายตาฟรีครับผม แต่แว่นต้องซื้อ เนี่ย มองไข่ทะลุ ฮะ มองไข่เห็นหมดเลยครับผม เดี๋ยว ทะลุเลยครับเนี่ย <laughs> ทะลุเนี่ย
ทะลุแว่นเนี่ย
เอาจับไป <laughs> เท่แบบไม่มีลิมิต ชิวๆสบายๆสไตล์เราครับผม อย่าไปซีเรียสกับชีวิต ถ้าเราเก็บมาคิด เราทำตัวให้สบายสบาย ชิวๆ โอเคในสิ่งที่ทำ ถ้าทำแล้วโอเค ตัวเองโอเค ก็ทำไป ถ้าสิ่งไหนที่ตัวเองไม่โอเค ก็ไม่ต้องทำ น้ำมาจากโรงเรียนแล้ว แม่
ฮะ
น้ำมาจากโรงเรียน
โอ้ จานที่สองก็เบิด <laughs> ไผกินข้าวแซ่บส่ำข้อย
แต่ก่อนเคยแต่เข้าห้องผู้ปกครอง ทุกวันนี้ ได้เข้าห้องผู้ปกครองแบบเต็มรูปแบบ ภูมิใจ <laughs> แต่ก่อน
เจ้าเคยคิดบ่ว่าเจ้าสิมีลูก
ไม่เคยนะ
แม่นบ่
เคยตั้งใจ
ตั้งใจว่าสิมีอยู่ แต่ว่าบ่มี
ตั้งใจตั้งแต่ นั่น ต้องมี คนสืบทายาทไหมพี่น้อง ก็เลย ทำทุกท่าลูกออกมาถึงหน้าตาดีนะ
อย่าว่าลูกเจ้าคือเจ้าบ่
คือ นิสัยก็คือ
ลูกเจ้าบ่คือเจ้า
เป็นหยัง
คือย่า
ใช่
<laughs> ลูกข่อยคือย่า ก็คือพ่อใหญ่เวท
หน้าตาเพิ่นสิคือย่า
แต่ว่านิสัยพ่อเปี๊ยบ
แต่ว่านิสัยตาหน่อย
ขี้เล่น มักหยอก แต่ว่านิสัยแพนี่แพบ่มักหยอก อีหลี แพบ่มักหยอก แพบ่มักเป็นคนจู้จี้ บ่มักให้คนมาเซ้าซี้แหม บ่มัก